วิธีใส่ RGP เลนส์ ก่อนใส่คอนแทคเลนส์ทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด ควรเลือกใช้สบู่ที่ปราศจากมอยเจอไรเซอร์ ใช้ผ้าเช็ดมือหรือกระดาษทิชชู่ที่ไม่มีขุยซับมือให้แห้ง ใส่คอนแทคเลนส์ทีละข้าง เริ่มจากข้างขวาก่อนทุกครั้ง ทำให้เป็นนิสัย วางคอนแทคเลนส์ลงบนปลายนิ้วชี้ข้างที่ถนัด ตรวจสอบว่าคอนแทคเลนส์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือไม่ ใช้นิ้วกลางข้างที่ถนัดเปิดขอบตาล่างลง และใช้นิ้วกลางอีกข้างหนึ่งเปิดขอบตาบนขึ้น ให้รวบโคนขนตาและกดไว้ที่กระดูกเบ้าตา จะช่วยกันการกระพริบได้ มองตรงเข้าไปในกระจก วางคอนแทคเลนส์ลงบนกลางตาดำ เมื่อคอนแทคเลนส์สัมผัสกับดวงตาแล้ว มองลงด้านล่าง ปล่อยมือ และหลับตาลงช้าๆ ทำเช่นเดียวกันกับตาข้างซ้าย เทน้ำยาในตลับทิ้ง ล้างตลับด้วยน้ำสะอาด และผึ่งตลับให้แห้ง ห้ามนำน้ำยาในตลับกลับมาใช้ซ้ำ วิธีใส่คอนแทคเลนส์มือเดียว วางคอนแทคเลนส์ลงบนปลายนิ้วกลาง ใช้นิ้วชี้และนิ้วนางเปิดตา วางคอนแทคเลนส์ลงบนกลางตาดำ
วิธีถอดคอนแทคเลนส์ ก่อนถอดคอนแทคเลนส์ทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาดและซับมือให้แห้ง ดูให้มั่นใจว่าคอนแทคเลนส์อยู่ตรงกลางตาดำ มองตรงไปข้างหน้าใช้มือข้างหนึ่งขึ้นมารองคอนแทคเลนส์ข้างที่จะถอด ใช้นิ้วมือของมืออีกข้างหนึ่งดึงหางตาไปข้างหลังตรงๆ แล้วกระพริบตาแรงๆ ล้างทำความสะอาดและเก็บรักษาเลนส์ตามขั้นตอน วิธีถอดคอนแทคเลนส์มือเดียว เมื่อคอนแทคเลนส์เลื่อนออกจากกลางตาดำ มองหาตำแหน่งของคอนแทคเลนส์บนตา หากมองไม่เห็นให้หลับตาแล้วใช้นิ้วคลำหาตำแหน่งของคอนแทคเลนส์บนเปลือกตาเบาๆ มองไปที่จมูก ใช้นิ้วกดปลายหางตาเพื่อกำหนดทิศทางของคอนแทคเลนส์ แล้วเหลือบตากลับมาหาคอนแทคเลนส์อย่างช้าๆ วิธีถอดคอนแทคเลนส์ด้วยจุ๊บ ใช้จุ๊บที่สะอาดวางลงบนคอนแทคเลนส์ตรงกลางตาดำ แล้วดึงออก